ย้อนกลับไปช่วงคริสต์ศักราช สองพันแปด เว็บไซต์ต่างๆได้โพสต์เรื่องราวลี้ลับน่ากลัวเรื่องหนึ่ง เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามค้นหาความจริงของภาพจากกล้องโพลารอยด์ภาพนั้น ภาพสุนัขที่กำลังยืนยิ้มให้กับกล้อง ซึ่งมันคือที่มาของเรื่องเล่าสยองขวัญที่เว็บไซต์ต่างประเทศและในไทยก็ได้นำมาเล่าต่อถึงอาถรรพ์ของภาพนี้ บ้างก็บอกว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา บ้างก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริง มิติที่หกศุกร์สยองขวัญในวันเบาๆศุกร์นี้ จึงขอนำเรื่องราวของภาพอาถรรพ์ดังกล่าว มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟัง และร่วมหาคำตอบของภาพนี้ไปพร้อมๆกัน ว่ามันจะทำให้เราตกอยู่ในอาถรรพ์นั้นด้วยหรือไม่เรื่องราวเริ่มต้นจากปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เจมี่ นักศึกษาและนักเขียนสมัครเล่น พยายามจะสืบความเป็นมาของแมรี่อี แฟนสาวของเพื่อนเก่า ที่เป็นผู้ดูแลระบบกระดานข่าวอิเล็กทรอนิกส์ของชิคาโก เธอนั้นมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด วันๆจะเอาแต่โพสต์ลิงก์ของภาพภาพหนึ่งตามหมวดสยองขวัญ โดยภาพนั้นใช้ชื่อว่า smile.jpg ซึ่งกว่าเจมี่จะติดต่อขอพูดคุยกับเธอได้ เธอก็กลับเปลี่ยนใจไม่ให้ข้อมูลกับเขาในตอนท้าย ทำให้เจมี่ต้องเลิกล้มความตั้งใจไปชั่วคราว โดยพยายามลืมๆเรื่องนี้ซะ แล้วหันไปหาข้อมูลเรื่องอื่นตามเว็บแนวสยองขวัญแทน แต่เมื่อเวลาผ่านมาจนถึงปีคริสต์ศักราช สองพันห้า เจมี่ก็ยังคงพบว่าแมรี่อีนั้นก็ยังคอยโพสต์ลิงก์ภาพดังกล่าวอยู่เสมอ ซึ่งมันทำให้เขาหันกลับมาสืบความเป็นไปของเรื่องนี้อีกครั้ง แล้วเขาก็ได้พบว่ามีสมาชิกหลายคนที่ได้เปิดลิงก์ภาพดังกล่าวขึ้นมาดู แล้วก็มีอันต้องเกิดอาการลมชักแบบเฉียบพลัน และเขายังสืบพบว่าสมาชิกอีกหลายคนที่เปิดดูภาพนี้ ก็ได้ฆ่าตัวตายไปอย่างไร้สาเหตุและเมื่อสืบย้อนไปในปีคริสต์ศักราช สองพันสอง เขายังพบอีกว่าที่เว็บไซต์ Usenet ผู้ให้บริการเน็ตเวิร์กขนาดใหญ่ของอเมริกาที่มีเครือข่ายสังคมกว้างขวาง ก็ได้เคยถูกแฮกเกอร์ลักลอบเจาะเข้าระบบ แล้วโพสต์ภาพลึกลับนี้ลงในเว็บบอร์ด ในหมวดเรื่องเบาสมอง จนมีสมาชิกบอร์ดของ Usenet เปิดภาพชมเป็นจำนวนมาก และมีหลายคนที่เกิดอาการลมชักแบบเฉียบพลันไปจนถึงฆ่าตัวตายปริศนาเป็นจำนวนมากเช่นกัน มาถึงตรงนี้ เจมี่ก็ได้สืบลึกเข้าไปจนรู้ว่าภาพ smile.jpg นั้นแท้ที่จริงมันก็คือภาพถ่ายโพลารอยด์ใบหนึ่งที่ภายในนั้นจะมีภาพของสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้กำลังนั่งมองมาที่กล้องดวงตาของมันเปล่งแสงเป็นประกายเหมือนกับเป็นแสงสะท้อนจากแฟลชกล้องอีกทีหนึ่ง แต่ที่น่ากลัวจริงๆก็คือ ปากของมันแสยะยิ้มให้กับกล้องจนน่ากลัวเป็นอย่างมาก และภายในฉากหลังที่มืดสลัวของภาพนี้ ก็จะเห็นว่ามีมือคน ทำท่าเหมือนกำลังทักทายเราอยู่ทางด้านซ้ายของจอภาพ และมีตัวอักษรย่อปริศนาที่มองไม่ชัดอยู่เหนือมือข้างนั้น โดยที่มาของมันมาจากการ forward mail จากใครก็ไม่รู้ส่งต่อกันมาเรื่อยๆในหัวข้อจดหมายว่า ยิ้มสิพระเจ้ารักคุณ ซึ่งจากการสืบถามเหยื่อของจดหมายนี้ก็ได้ความว่าหลังจากเปิดภาพดูแล้วถ้าเราไม่สนใจปิดอีเมลฉบับนั้นไปไม่ได้ forward ต่อให้คนอื่นดูก็จะทำให้มีอาการลมชักเฉียบพลันอย่างไร้สาเหตุ และมีบางคนก็ถึงกับฆ่าตัวตายไปเลย ส่วนคนที่ยังรอดอยู่ก็ต้องพยายาม forward เมลนี้กันต่อไป บางคนถึงกับไม่กล้านอนหลับ เพราะภาพมันติดตาเข้าไปถึงในความฝัน ถึงกับต้องไปหาจิตแพทย์เพื่อขอยากล่อมประสาทมากินให้ตัวเองสามารถนอนหลับได้ไปเพียงวันๆเท่านั้น แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านมาจนถึงปีคริสต์ศักราช สองพันแปด เจมี่ก็ได้รับอีเมลจากแมรี่อีฉบับหนึ่ง โดยใจความในจดหมายบอกว่า เธอเสียใจที่วันนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เธอไม่ได้เปิดโอกาสให้เขามาพูดคุย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเธอกลัวมาก เนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอต้องเผชิญกับฝันร้าย หรือแม้แต่เพียงแค่หลับตา ภาพของเจ้าสุนัขสยะยิ้มรูปนั้น ก็จะมารังควานเธออยู่เสมอ ซ้ำร้าย มือที่ทำท่าทักทายอยู่ในภาพด้านซ้ายนั้น ก็ทำท่ากวักมือเรียกเธอ เหมือนอยากให้ไปอยู่ด้วยกัน และในความฝันนั้น เจ้าหมาไซบีเรียนที่กำลังสยะยิ้มน่ากลัวก็พูดกับเธอว่า ถ้าไม่อยากตาย ก็จงส่งต่อภาพนี้ไปเรื่อยๆ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมาน กับการโพสต์ลิงก์ภาพดังกล่าวตลอดมาเป็นเวลา สิบห้า ปี ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่า คนที่หลงเปิดลิงก์ภาพนั้นขึ้นมาดู จะต้องเกิดอาการลมชัก ไม่ก็ถึงกับฆ่าตัวตาย ซึ่งมาถึงวันนี้ แมรี่อีตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ที่จะเลิกแชร์ภาพดังกล่าว และจะส่งแผ่นฟลอปปี้ดิสก์ที่บันทึกเรื่องราวทั้งหมดให้กับเขาในภายหลัง และแมรี่ยังบอกอีกว่า ตอนนี้เธอไม่สนอะไรแล้ว ไม่ว่าภาพนั้นจะจริงหรือหลอก เพราะเธอไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อีกต่อไป ซึ่งหลังจากวันที่อีเมลฉบับนี้ส่งมาไม่กี่เดือน เจมี่ก็ได้รับข่าวจากเพื่อนของเขาที่เป็นสามีของแมรี่อีบอกว่า ตอนนี้เธอได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว และสามีของแมรี่อีก็ได้ทำตามคำสั่งเสียของเธอ ที่ขอให้เขานำแผ่นฟลอปปี้ดิสก์แผ่นหนึ่งมาส่งให้กับเจมี่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ฟลอปปี้ดิสก์แผ่นนั้นมันอยู่ในสภาพเหมือนผ่านการถูกเผาจนละลายไปบางส่วน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจมี่ได้พยายามสืบข่าวการตายของเธอจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นชิคาโก ก็พบว่ามีข่าวการตายของเธอจริงๆ ซึ่งในข่าวนั้นไม่ได้ระบุสาเหตุการตายของแมรี่แต่อย่างใด นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกเสียแล้ว และจู่ๆ เจมี่ก็นึกขึ้นมาได้ว่า หลังจากวันที่เขาพลาดจากการขอสัมภาษณ์แมรี่ไปเกือบปีในช่วงนั้น เขาเคยได้รับอีเมลของเธอมาฉบับหนึ่ง ซึ่งเขาไม่เคยได้เปิดอ่านมันมาก่อน คิดได้ดังนั้น เจมี่จึงเปิดอ่านอีเมล ซึ่งในจดหมายมีหัวข้อว่า Smile โดยเนื้อความในอีเมลเขียนว่า
สวัสดีค่ะ ฉันพบที่อยู่อีเมลของคุณจาก mailing list ของฉัน เห็นโปรไฟล์ของคุณบอกว่า คุณสนใจในภาพหมายิ้มอยู่ใช่ไหมคะ ฉันน่ะ เห็นภาพนี้แล้วล่ะค่ะ คิดว่ามันคงไม่เป็นไร ถ้าฉันจะส่งไฟล์นี้ให้คุณดู เพราะมันก็เป็นแค่การส่งต่อๆกันไปเท่านั้นแหละนะคะ
หลังจากอ่านจนจบ เจมี่ก็ถึงกับหลอนเข้ากระดูกเลยทีเดียว พอเจมี่ตรวจสอบที่อีเมลดีๆก็พบว่ามีการแนบไฟล์มาไฟล์หนึ่ง ชื่อไฟล์ของมันก็คือ smile dot jpg นั่นเอง เจมี่กะว่าจะดาวน์โหลดไฟล์นี้มาดูทีหลังจะดีกว่า เพราะเรื่องราวของมันฟังแล้วก็ไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้เขาหลอนนั้น มันมาจากชื่อผู้ส่ง ก็คือแมรี่อีที่ตายไปมากกว่า กะไอ้แค่รูปภาพไฟล์เดียว มันจะไปมีพลังอำนาจลึกลับบ้าบอ ถึงกับทำให้คนมีอาการประหลาดแบบนั้นได้อย่างไร เจมี่ก็ไตร่ตรองอีกว่า ถ้าเขาดาวน์โหลดไฟล์ภาพนี้มาแล้ว ถ้าเขาได้ดู แล้วสิ่งที่แมรี่เล่าไว้ในจดหมายฉบับสุดท้ายนั้นเป็นเรื่องจริงล่ะ ถ้าภาพหมายิ้มมันสามารถเล่นงานเขาได้ในฝัน เพื่อมาบอกให้เขาต้องส่งต่อไฟล์นี้ต่อไปเรื่อยๆ เจมี่จะต้องมีชีวิตอยู่เหมือนกับแมรี่ไหม ต้องคอยส่งต่อมันไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะตายหรือเปล่า แล้วถ้าต้องส่งมันต่อไปเรื่อยๆ คนที่ได้รับไฟล์นี้ไปดูต่อๆไป จะต้องตายกันหมดใช่ไหม แล้วถ้าเป็นแบบนั้น เขาจะต้องส่งให้ใครก่อนดีละเนี่ย
และถ้าผมตัดสินใจเขียนเรื่องราวนี้ลงบนเว็บไหนสักแห่ง โดยแนบภาพนี้เอาไว้ เกิดมีใครสักคนหลงเข้ามาดูล่ะ ยังไงมันก็ดีกว่าการแนบไฟล์ส่งไปทางอีเมลล่ะนะ เพราะอย่างน้อย ผมก็ยังรักษาภาพพจน์ตัวเอง ไม่ให้ใครรู้ว่าผมเป็นคนส่งต่อเรื่องนี้ ว่ายังไงล่ะ ผมบอกต่อได้ใช่ไหม ได้สิ ผมทำแบบนี้ได้นี่นา
คิดได้ดังนั้น เจมี่จึงเขียนเรื่องราวนี้ลงบนเว็บบอร์ด ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นเรื่องเล่าตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ และหลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลง มิติที่หกจึงได้พยายามนำภาพนี้มาให้พวกเราได้ชมกัน เพื่อจะได้โดนวิญญาณหมายิ้มมาเข้าฝันกันโดยทั่วหน้านะครับ ไม่สิ ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริง มันก็ไม่ใช่มิติที่หกแน่นอน เพราะหลังจากที่มิติที่หกอ่านเรื่องนี้จบ ก็ลองหลับตาบ้าง พยายามนอนหลับอยู่หลายครั้ง ก็ไม่พบว่าจะฝันเห็นสุนัขอะไรมายิ้มให้เลย เราจึงพยายามเสาะหาที่มา เพื่อจะได้ให้ทุกท่านได้รับทราบความเป็นมาที่แท้จริงของเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันครับ แม้จะมีผู้คนในอินเทอร์เน็ต พยายามจะถอดรหัสภาพเจ้าไซบีเรียนฮัสกี้ตัวนี้ ถึงขั้นทำคลิปบอกต่อๆกันว่า พวกเขาได้พบภาพซ้อนของปีศาจหรือซาตาน ทับอยู่กับภาพของเจ้าสุนัขที่กำลังแสยะยิ้มอย่างน่ากลัวตัวนี้ ซึ่งถ้าเรามองไปที่ภาพให้ดีๆ จะพบว่าภาพนี้เป็นภาพที่ถูกตัดต่อขึ้นมาจากโปรแกรมตัดต่อภาพทั่วไป โดยถ้าเราสังเกตที่ความชัดเจนของภาพก็จะพบว่าบริเวณทั่วๆของภาพนั้นจะมี noise หรือจุดรบกวนที่เกิดจากการถ่ายภาพที่มีแสงน้อยด้วยกล้องราคาถูก โดยภาพเต็มที่แสดงให้เห็นว่ามันเป็นภาพถ่ายจากกล้องโพลารอยด์นั้น จะเห็นเงาตกกระทบที่ขอบของภาพไม่ถูกต้อง เหมือนพยายามจะซ้อนให้เกิดมิติของภาพ ซึ่งในภาพโพลารอยด์ของจริงนั้น ควรจะเป็นเงาลึกเข้าไป และภาพจะต้องอยู่หลังกรอบโพลารอยด์แต่ในภาพหมายิ้มลึกลับนี้ ตัวเงาตกกระทบของภาพ กลับดูเหมือนลอยขึ้นมาจากกรอบมากกว่า แถมเงาตกกระทบก็ค่อนข้างจะคมชัดเป็นอย่างมาก และเมื่อสังเกตที่รอยนิ้วมือเลือดที่อยู่บริเวณส่วนกรอบของภาพนั้นมันก็เกิดคำถามว่าน่าจะมีใครสักคนที่จับแผ่นกระดาษด้วยการใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วไหนสักนิ้วจับอยู่ที่ด้านเดียวกันแล้วใช้นิ้วที่เหลือหนีบด้านหลังของภาพซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำแบบนั้นและต่อให้เป็นการใช้สองมือถือภาพเอาไว้ก็จะมีสักกี่คนที่จะใช้มือซ้ายจับภาพแล้วเอานิ้วอะไรสักนิ้วที่มือขวาแตะที่กรอบอีกข้างแบบนั้น และถ้ามองเข้าไปดูในภาพก็จะยิ่งเห็นชัดเจนว่าภาพมือที่กำลังทักทายอยู่ด้านซ้ายของภาพนั้น เป็นภาพที่ถูกตัดต่อเพิ่มขึ้นมาเพราะลักษณะของจุดนอยส์ในภาพตรงส่วนนี้กลับมีลักษณะสะอาดกว่าจุดอื่นมาก แถมยังเหมือนจงใจตกแต่งให้ภาพมันชัดกว่าปกติ ด้วยการทาสีแดงลงไปที่ภาพ ส่วนอาการยิ้มของเจ้าหมาไซบีเรียนฮัสกี้นั้นถึงจะเป็นการยิ้มของมันจริงๆก็ไม่แปลก เพราะปกติสุนัขพันธุ์นี้หน้าตาจะดูเหมือนมันโกรธใครมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว และถ้าดูดีๆก็จะพบว่า มันเป็นการตัดต่อเอาภาพฟันของคนมาทับซ้อนกับปากของมันนั่นเอง มาถึงตรงนี้เราก็สามารถสรุปได้เบื้องต้นแล้วว่า ภาพนี้คือภาพปลอมที่ถูกตัดต่อด้วยซอฟต์แวร์ตกแต่งภาพนั่นเอง ส่วนเรื่องราวที่ถูกเล่าต่อๆกันจากเว็บบอร์ดหลายๆแห่งนั้น ถ้าเราอ่านจนจบ ก็จะพบว่ามีการระบุชัดเจนว่ามันคือเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาเล่ากันบนเว็บสยองขวัญทั่วไปนั่นเอง สรุปก็คือภาพสุนัขยิ้มนี้เป็นเพียงภาพประกอบนิยายออนไลน์บนเว็บบอร์ดสาธารณะ แต่ที่เราไม่สามารถค้นหาได้ว่าใครเป็นผู้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมานั้น ก็เพราะว่าในช่วงปีคริสต์ศักราช สองพันแปด เรื่องราวนี้ได้ถูกโพสต์ครั้งแรกที่เว็บบอร์ด โฟร์ Channel ในหมวด X Paranormal ซึ่งระบบของเว็บแห่งนี้ในยุคสมัยนั้นผู้โพสต์จะมีหมายเลขรหัส ไอ ดี ที่เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น โดยโพสต์ต้นฉบับได้ถูกเขียนเอาไว้เพียงเพื่อความบันเทิง แต่กลับมีผู้คนนำเรื่องราวนี้ไปโพสต์ต่อๆกันโดยไม่มีการตรวจสอบจนเลยเถิดไปจนเกิด forward mail ขึ้นมาจริงๆและปัจจุบันโพสต์ดังกล่าวก็ได้ถูกลบอัตโนมัติไปจากเว็บไซต์ โฟร์ Channel นานแล้ว ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีเหยื่อบางคนที่ดูภาพแล้วเกิดอาการลมชักนั้นไม่พบว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแต่อย่างใดเพราะมันเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นหากมีใครนำเรื่องราวนี้มาโพสต์แล้วบอกเราว่ามันเป็นเรื่องจริง เราก็ควรจะเงียบเอาไว้ แล้วปล่อยให้เรื่องเล่านี้เป็นที่กล่าวขวัญกันต่อไปอย่างสนุกสนานจะดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องเฉลยให้ผู้โพสต์หรือผู้เล่าต้องเสียหน้าแต่อย่างใดกันนะครับ เพราะว่าความกลัวกับมนุษย์นั้น เป็นของที่อยู่คู่กันเสมอมานั่นเอง อย่าลืมติดตามชมเรื่องราวเบาๆจากพวกเรามิติที่หกศุกร์สยองขวัญทุกวันศุกร์สะดวกเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดี